เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ณ โรงเรียนวัดสุตตธรรมาราม บ้านบุอินทนิน อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนผลการดำเนินโครงการพระราชดำริทั้ง แปด ด้าน ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมอาทิการแสดงทักษะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จากการทดลองวิจัยเกี่ยวกับพืชที่เรียนรู้ว่าน้ำเป็นปัจจัยที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช กิจกรรมห้องสมุดมีหนังสือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เล่ม จัดหมวดหมู่ตามแถบสี ระบบทศนิยมดิวอี้ จากกิจกรรมการอ่านหนังสือบันทึกรักการอ่าน การตอบปัญหาสารานุกรมไทย และกิจกรรมอ่านได้อ่านดีอ่านทุกวี่ทุกวัน ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สามารถสรุปและอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวที่อ่านและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีพื้นที่ประมาณ สอง ไร่ ปลูกพืชผักไม้ผล เช่น ผักบุ้ง โหระพา มะม่วง มะยงชิด เลี้ยงปลาดุกอุยเทศและปลานิล เลี้ยงไก่ไข่ โดยได้รับพระราชทานพันธุ์ไก่ไข่ สี่สิบ ตัว อาหารสำเร็จรูป สิบห้า กระสอบ พัดลม สิบแปด นิ้ว สอง เครื่อง และเนื่องจากค่าอาหารเม็ดสำเร็จรูปที่สูงขึ้น โรงเรียนจึงได้ศึกษาและทดลองเกี่ยวกับอาหารเสริมลดต้นทุน โดยนำแหนแดงมาเลี้ยง และใช้ต้นกล้วยที่มีมากในโรงเรียน เป็นอาหารลดต้นทุน ได้ไข่ไก่เฉลี่ยวันละ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ฟอง ส่งเข้าโรงอาหารผ่านสหกรณ์ ราคาถาดละ หนึ่งร้อย บาท กิจกรรมส่งเสริมอาชีพมีการแปรรูปมัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่หรือหม่อนที่ปลูกในแปลงขนาด หนึ่ง ไร่จำนวน แปดสิบแปด ต้น ให้ผลเฉลี่ยต่อรุ่น ยี่สิบสอง กิโลกรัม แปรรูปเป็นน้ำมัลเบอรี่ แยม ข้าวเกรียบ และไดฟุกุ รวมทั้งทำน้ำยาอเนกประสงค์ใช้เองเพื่อลดค่าใช้จ่ายมีปราชญ์ชาวบ้านตำบลเขาพระมาสอนการสานตะกร้า กระเช้าจากทางมะพร้าว และทำภาชนะจากกาบหมาก ซึ่งชุมชนมีต้นมะพร้าวอยู่มาก และเพื่อเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการออกหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ณ โรงเรียนวัดสันตยาราม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกมีพระสงฆ์ประชาชนและนักเรียนเข้ารับบริการ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีนักเรียนเป็นเพดานโหว่ มีฟันฝังในขากรรไกรและฟันผุทั้งปาก ขอเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์หนึ่งคน ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการแสดงจินตลีลาประกอบเพลงชุดนารีรัตนาของโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนวัดสุตตธรรมาราม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวนภาพรรุ่งเรือง กรรมการบริษัทเจสโตประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เครื่องบำบัดอากาศ เพื่อใช้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ
เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สาม ในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์สองคน ผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ซึ่งเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชุมชนในพื้นที่ภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศรวม เจ็ด คน ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันสองร้อยแปด คน โอกาสนี้มีพระโอวาทความตอนหนึ่งว่าประเทศของเรายังต้องการบุคลากรจำนวนมากที่ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถความคิดวิจารณญาณและคุณสมบัติคุณธรรมความสุจริตและเป็นผู้มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ดังกล่าวเท่า ขออภัยค่ะเพราะผู้มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ดังกล่าวนี้จะสามารถสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกมั่นคงให้แก่บ้านเมืองของตนและแก่โลกได้อย่างแท้จริงบัณฑิตไม่ว่าจะสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาใดก็ตามนับว่าเป็นผู้มีพื้นฐานที่ดีอยู่เพราะได้รับการฝึกฝนอบรมทั้งในด้านความรู้สติปัญญาและคุณธรรมความประพฤติมาพอสมควรแล้วจึงเป็นที่คาดหวังของสังคมว่าจะสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปหากทุกคนนำความคาดหวังนี้มาเป็นกำลังแรงใจและถือเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างสำคัญที่จะร่วมกันสร้างสรรค์จรรโลงสังคมและทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์สมดังพระราชปณิธานที่แต่ละคนยึดมั่นประจำใจแล้วความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนก็จะบังเกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองแก่ประเทศชาติตลอดถึงโลกของเรา
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สมาชิกทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ประกอบด้วย สิบหก ราชสกุลและสมาชิกสายสัมพันธ์กับมเหสีและเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดขึ้น โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทั้งสองพระองค์เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของพสกนิกรและเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติโดยคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มีพระดำริให้รวบรวมเงินที่ได้จากการร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายตั้งเป็นทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์สำหรับใช้จ่ายการบำเพ็ญกุศลประจำปีต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นประธานทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์สืบต่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อสานต่อพระปณิธานและทรงเป็นศูนย์รวมการดำเนินกิจกรรมสืบต่อไป ในตอนบ่ายพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์บริเวณหอสมุดแห่งชาติในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถาบันการศึกษาภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การนี้ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการจากสถานศึกษาต่างๆที่เข้ารับตำแหน่งใหม่เฝ้าถวายตัวข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการรวม ยี่สิบเจ็ด คนจากนั้นประธานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สิบ ปี รวม สามสิบสาม คน มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีสถานศึกษาที่เป็นภาคีมูลนิธิ ยี่สิบสาม แห่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในการพระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาและพระราชทานนามสถาบันรวมทั้งทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และในพระอุปถัมภ์โดยสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถด้านการส่งเสริมการศึกษาตลอดพระชนชีพ
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า โดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีมติมอบปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี และมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหนึ่งคน และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีทั้งสองสถาบันเข้ารับปริญญารวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์มีชุมชนต้นแบบ ยี่สิบ ชุมชน ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนอันดับหนึ่งระดับประเทศ สาม ปีซ้อน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ร่วมพัฒนาและยกระดับชุมชน บ้านถ้ำรง ได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีระดับประเทศจากกระทรวงวัฒนธรรม ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาดำเนินงานด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่เป้าหมาย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทอง มุ่งเน้นการสืบสานโครงการตามพระราชดำริ และน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทางด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่น และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมดำเนินโครงการสำคัญอาทิ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา นักเรียนโรงเรียนกองทุนการศึกษา
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบเก้า ภายใต้คำขวัญร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ เพื่อให้เยาวชนทั่วประเทศได้แสดงพลังที่กล้าคิดกล้าแสดงออก พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพและแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนสังคม โดยปีนี้สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด พลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ส่งเสริมให้เยาวชนมีจิตอาสาและเชิดชูเกียรติเยาวชนให้เป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชน อาทิการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านผู้สูงอายุทุพพลภาพ วัดและโรงเรียน ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบเกียรติบัตรและโล่เกียรติยศแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน และผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูและสนับสนุนสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ทำคุณงามความดีสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคมส่วนรวมรวมทั้งผลักดันให้เกิดการส่งเสริมเด็กและเยาวชนบุคคลและองค์กรที่เป็นต้นแบบแบ่งเป็นสี่ประเภทได้แก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนและองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนในห้าด้านคือด้านการพัฒนาสังคมด้านการศึกษากีฬานันทนาการเทคโนโลยีนวัตกรรมอาชีพด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและด้านสื่อสารมวลชน จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติวันเยาวชนแห่งชาติพระมหากษัตริย์สี่พระองค์ได้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การจัดแสดงนิทรรศการผลงานของเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผลงานองค์กรภาคเอกชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนและนิทรรศการแสดงดนตรีไทยประลองเพลงประเลงมโหรี
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมจัดเตรียมงานสัมมนานานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่เนื่องในปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบและการดำเนินงานครบ ห้าสิบห้า ปีในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจัดสัมมนานานาชาติหัวข้อ การจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่และระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมยังกำหนดจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Hut on Hill ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงผลการพัฒนาพื้นที่สูงจากอดีตที่มีความทุรกันดารแร้งแค้นด้วยพระบารมีปกเกล้าชุมชนที่สูงจึงมีชีวิตใหม่ที่มีสุขร่มเย็นขุนเขาฟื้นความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารสำคัญของประเทศภายใต้พระบรมโพธิสมภารของทั้งสองรัชกาลคนและป่าจึงสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลรูปแบบการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงจึงเป็นแบบอย่างที่ขยายและต่อยอดไปสู่พื้นที่อื่นสมดังความตั้งมั่นในการสร้างประโยชน์สุขแก่ชาวเขาชาวเราและชาวโลก ในช่วงบ่ายได้ตรวจเยี่ยมการจัดสร้างอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงเพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สั่งสมมาถึง ห้าสิบห้า ปีแก่ประชาชนทั่วไปรวมทั้งพื้นที่จัดสร้างอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารซึ่งจะเป็นงานสำคัญของมูลนิธิโครงการหลวงที่จะต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีมีคุณภาพรวมทั้งพื้นที่จัดสร้างโรงงานชาซึ่งเป็นพืชที่มีอนาคตและสามารถขยายฐานการตลาดได้อย่างแพร่หลายต่อไป